สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้กันพลาที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันก็คือ HGBF Transient Gundam Glacier นะครับ ก็เป็นกันพลา ในระดับ High Grade นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของตระกูล High Grade Build Fighter นะครับ ตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันจะไม่โผล่ในการ์ตูนให้เราได้ดูกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือน กันดั้มกันพลาตัวพิเศษที่ เอาง่ายๆคือ Bandai ทำออกมาขายนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมตระกูล Build Fighter นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ ผมจัดโหวตในเดือนพฤศจิกายน 259 ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้มีคนโหวตนำมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ซึ่งผมเองก็ ตกใจเพราะว่า คือผมไม่รู้จักมันไง แล้วก็ คิดว่าเฮ้ยทำไมทุกคนถึงอยากเห็นรีวิวกันพลาตัวนี้นักนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจัดมารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าพอต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะสวยอย่างที่ทุกคนคาดหวังว่ามันจะเป็นหรือเปล่า หรือว่าที่สนใจเพราะว่ามันแปลกอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมในรีวิวนี้ก็แล้วกันนะครับ High Grade Build Fighter Transient Gundam Glacier ไปชมกันได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในของเจ้า Transient Gundam Glacier ตัวนี้ดูนะครับว่า ข้างในมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ แค่นี้แหละ น้อยดี High Grade ไง ไม่เยอะ ตัวนี้จะแถมเป็น mini action base มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ตั้ง ตัวกันพลานะครับ เพราะว่า จากภาพที่โชว์ของ Bandai ภาพโฆษณาเนี่ยก็คือ ให้มันลอยๆจะดูสวยกว่านะ สรุปแผงของกันพลาตัวนี้มีด้วยกัน 9 แผงนะครับ high grade ก็ ปกติไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ส่วนสติกเกอร์ก็ให้มาทั้งหมด แผ่นแค่นี้ แล้วก็มีด้วยกันแค่ 4 ชิ้นนะครับ ประหยัดน้อยดีนะครับ เพราะว่าจากที่ดูในรูปเนี่ยตัวกันพลามันก็คงไม่ต้องใช้การแปะสติกเกอร์อะไรมากมายนะครับสำหรับรายละเอียดของพลาสติกของเจ้าตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คงเป็น พลาสติกใสสีม่วงนะครับ ก็น้ำเงินอมม่วงนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยทีเดียวก็จะมีทั้งหมดประมาณ รวมๆแล้วก็2แผงนะครับ2แผง คือกันพลาตัวเนี้ยในคู่มือมันเหมือนแบบ คือตัวละครที่เป็นคนบิวขึ้นมามันก็ไม่อยู่ในการ์ตูนไม่อยู่ใน Gundam Build Fighter ด้วยนะ ชื่ออะไรเนี่ย ลินซี่ อเนกาโอซี่ ชื่อแปลกๆ ใครที่มีเจ้าHGBF Transient Gundam อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนแบบประมาณร่างสองของมันประมาณนั้นไอ้นั่นสีขาวใช่ป่ะไอ้นี่สีน้ำเงินอมม่วงหน่อยนะครับคำว่าไอ้ Glacier มันแปลว่าธารน้ำแข็ง อันนี้คือเปิดดิกมาเลยนะ คือหลังๆก็สังเกตป่ะว่า กันดั้มชื่อกันดั้มกันพลาเนี่ย แม่งจะออกเสียงยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เข้าใจตัวคนสร้างกันดั้มเหมือนกันนะว่า มันก็ต้องพยายามหาชื่อใหม่ๆ มา create เป็นชื่อกันพลาหรือกันดั้มใช่ป่ะ มันจะให้ซ้ำซากเหมือนแบบไปซ้ำกับการ์ตูนเรื่องอื่นก็ไม่ได้ ซ้ำกับกันดั้มตัวเก่าก็ไม่ดีอีกใช่ป่ะ จะใส่รุ่นเติมเข้าไป 1 2 3 ไอเนี่ยมันก็ เดี๋ยวเขาก็จะรู้อีกว่าย้อมแมวนะ ก็ต้องหาชื่อที่มันอ่านยากๆมาใช้กันอะไรประมาณนี้ อย่างเจ้าตัวเนี้ย Glacier อ่านยากชิบเป่ง โอเค ไปต่อลุย โอเค ผมก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ High Grade Build Fighter Transient Gundam Glacier นะครับ ก็ด้วยความที่เจ้าตัวเนี้ย เจ้าผมเรียกสั้นๆว่า Glacier แล้วกัน มันก็คือ base นะครับ ก็คือเป็นกันพลาที่ออกแบบต่อยอดมาจาก Transient Gundam นะครับ ภาพรวมของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆตัวเดิม คือ Transient Gundam เนี่ยมันก็จะ สีขาวใช่ไหมขาวๆเทาๆนิดหน่อยจะประมาณออกขาวนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามาปรับหลักๆคือเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีม่วงนะครับ คือ โทนมันจะออกดำๆเทาๆนะครับ แล้วก็มีม่วงแซมเข้าไปนะครับ แต่ว่า ตัวหน้ากล่องเนี่ย ถ้าดูจากหน้ากล่องเนี่ย เราจะเห็นว่าช่วง ไอ้ที่ไม่ใช่สีม่วงอ่ะที่ไม่ใช่เกล็ดใสๆเนี่ย มันจะค่อนข้างสีดำเข้มๆ แต่ว่าตัวพลาสติกจริงๆที่เป็นตัวคิดเนี่ย มันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันจะออก อ่อนกว่าภาพ box art นิดหนึ่งนะครับ ดังนั้น ถ้าใครที่ต้องการให้ตัวกันพลาเนี่ยเหมือนกับ box art อาจจะต้องไปทำสีเพิ่ม ซึ่งจริงๆผมว่า มันอ่อนไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนั้น ตัวเนี้ย ก็จะเป็นกันพลาที่ backpack ก็จะเป็นเหมือนปีกนะครับ ก็คือจริงๆก็มา base หลักมันคือ Exia กันดั้ม Exia ใช่ป่ะ ก็มันก็จะมีไอตัวเนี้ย เตาปฏิกรณ์ปรมาณูอะไรของมันเนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นจุดเด่นของมัน อยู่แล้วของกันดั้มตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีการมาบิวเพิ่มนะครับ ปีกข้างหลังก็จะเป็น part ใสสีม่วงซึ่งขยับได้นะครับ ก็คือเป็นปีกเลยนะครับ ซึ่งผมว่า สวยดีนะครับ คือถ้าถอดปีกออกเนี่ยผมว่าจะไม่สวยเลยนะครับ แต่พอติดปีกไปแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้น ดูสวยมากขึ้นนะครับ ตัวปีกก็ มันจะแบ่งเป็นท่อนบนนะครับ กับท่อนล่างนะครับ ซึ่งจะแยกจากกันนะครับ ข้างล่างก็จะขยับได้ตรงนี้ ข้างบนก็ใช้วิธี จับหมุนเอานะครับ ตรงนี้ก็ขยับได้อีกนะครับ ก็ ใครที่ซื้อไปคุณก็ดัดเล่นได้ตามสะดวกแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรมากมายนะ ก็คือประมาณหนึ่งนะครับ พอให้สวยงามนะครับ อย่างหนึ่งที่ผม เห็นจากกันพลาตัวจริงกับตัวหน้ากล่องแล้วรู้สึกว่ามันก็มีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ก็คือ ความแหลมคมของตัว part ใสที่เป็นชุดเกราะเนี่ยที่เป็นไอเหมือนธารน้ำแข็งที่มันติดอยู่ตามตัวกันพลาเนี่ย ก็คือในหน้ากล่องอ่ะหรือว่าภาพ illust ที่เขาดีไซน์ขึ้นมา มันจะแหลมๆนะครับ เหมือนตัวหัวเนี่ย อันนี้ผมตัดเพิ่มนะ จริงๆมันทู่ๆ ผมก็ตัดเหลาๆไปให้มันแหลมๆนะครับ คือมันจะแหลมๆ แต่ว่าตัวพลาสติก kit เนี่ย มันจะทู่ๆ ไม่แหลมมากนะครับ อย่างดูมุมนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะทู่ๆ ซึ่ง ถ้าอยากให้มันสวยจริงๆอ่ะ ผมว่าต้องไปเหลาให้มันแหลมๆนะ มันจะได้ดูเหมือนแบบ ดูดีขึ้นมาหน่อย ดูเหมือน ภาพที่ illustrator เขาออกแบบมาให้มันดูสมจริงขึ้น ให้มันดูมีความ ยังไงอะดุดันเหมือนหุ่นนักรบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันทู่ๆแล้วผมก็เลยรู้สึกมันแปลกๆนิดหน่อย ไม่ค่อยเหมือนหน้ากล่องมากนัก แต่ก็เข้าใจคือเขาก็คงกลัวว่ามันจะแหลมมาทิ่มนิ้วทิ่มอะไรพวกนั้นนะฮะ ก็คือถ้าใครอยาก ให้มันเหมือนหน้ากล่องมากที่สุด คือคุณก็ต้องไปเหลาพวก เนี่ยเกล็ดแหลมๆเนี่ยให้มันแหลมขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์แปะ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือผมแปะไปแล้วมันก็ แปลกๆนะครับ เป็นสีดำ ข้อต่อเนี่ยไม่มีอะไรนะ ข้อต่อก็คือแบบ high grade ธรรมดานะครับ ขยับแข็งๆนะครับ ทั่วไปไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรมากมาย ตรงเท้าเนี่ย ตรงนี้มันจะงอได้ งอมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเท้าหงิก ถามว่าถ้าไม่มี action base เนี่ยมันจะยืนได้ไหมมันก็ยืนได้นะ เดี๋ยวถอดให้ดู อยู่บน action base มันจะดูดีกว่านะครับ พอยืนแล้วก็เฉยๆมี action base มันจะได้ act ท่า act ทางอีกอย่างก็คืออาวุธมันก็เป็นแบบยาวด้วยนะครับ โอเค มาดูเรื่องอาวุธ GN Partisan 2 นะครับ ก็เป็นอาวุธของกันพลาตัวนี้นะครับ มันก็จะมีมือมาให้ด้วย 2 คู่กับอีก 1 ข้างนะครับ ก็คือเป็นมือแบบกำนะครับ แล้วก็เป็นมือแบบกำสำหรับเสียบติดกับอาวุธนะครับ แล้วก็แถมมามือนึงเป็นมือ นะครับ แบมือนะครับ แถมมาข้างเดียวนะครับ ส่วนตัวเกราะด้านหลังฝ่ามือเนี่ยก็มีมาให้ 4 ชิ้นนะครับ มือมี 5 นะ แต่เกราะมีมาให้ 4 ตัว GN Partisan 2 มันสามารถดึงแยกจากกันได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเหมือน beam อะ beam saber นะครับ beam rifle ยิงได้ด้วยมั้งนะครับ ใช้ดูดพลังนะครับ เวลาต่อสู้กับศัตรูนะครับ ตรงนี้ก็ประกบติดเข้าหากันนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนมือให้ตัวกันพลาถือนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกใสไง เวลา เราต่อไปแล้วเราใช้มันต้องใช้มือจับอยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นรอยนิ้วมือขึ้นนะครับ ตามพวกพลาสติกใสๆอะไรพวกนี้นะครับ ต่อเสร็จแล้วก่อนที่จะเอาไปวางโชว์อาจจะต้องหาผ้าสะอาดๆนะครับไมโครไฟเบอร์มาทำการเช็ดพวก รอยนิ้วมืออะไรพวกนี้ให้ออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ คือตัวนี้มันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ การต่อก็ ชิวๆง่ายๆเลย ไม่ได้ต่อยากอะไร ผมนั่งต่อไปเนี่ยเอาจริงๆนะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อง่าย 13 เซนครึ่งนะครับ ก็มาตรฐานกันดั้ม Exia ทั่วไป มันจะมีท่าไหนที่มันเท่ๆ แล้วเราสามารถจับมันดัดท่าได้บ้าง ไปชมกันได้เลย สำหรับความรู้สึกที่ผมมีต่อ HGBF Transient Gundam Glacier ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า จริงๆผมค่อนข้างเฉยๆกับมันนะ คือผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันมากมายนักนะครับ ผมเข้าใจที่หลายคน เลือกที่จะโหวตตัวนี้ให้เป็นกันพลาที่อยากชมรีวิวมากที่สุดในเดือนพฤศจิกายน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีกันพลาที่หน้าตาแปลกจริงๆเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าบาบาทอสลูปัสที่มีให้โหวตในเดือนนี้ มันก็เพิ่งจะออกขนาด 1:144 ไปนะครับ แล้วก็เดือนนี้เป็น 1:100 ซึ่งผมก็รีวิวไปแล้ว พอเป็นเจ้า Transient Gundam Glacier เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นกันพลาที่ ดูแปลกประหลาดกว่าตัวอื่นนะครับ ไม่มีในแอนิเมชันคือผลิตมาเพื่อขายให้แฟนๆนะครับ ดังนั้นหลายคนก็จึงโหวตเพราะว่า อาจจะเพราะอยากชมของแปลก แล้วก็ไม่เคยเห็นมันในแอนิเมชันมาก่อน ไม่เคยเจอมันใน นิตยสารในการ์ตูนหรืออื่นๆเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยโหวตให้มันเป็นที่1ที่อยากชมรีวิวในเดือนนี้นะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คงเป็นชิ้นส่วนพลาสติกใสสีม่วง ซึ่ง เวลาส่องไฟแล้วเนี่ยมันก็จะดูเป็นประกายงดงามนะครับ เหมือนกับเกล็ดน้ำแข็งตามชื่อของมันนะครับ Glacier ส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือมันเป็นกันพลาที่มีพื้นฐานมาจากกันดั้ม Exia ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นพัฒนาเป็นTransient Gundam ใน Gundam Build Fighter แล้วก็พัฒนามาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ดังนั้น ใครที่ มาสาย Gundam Exia ชอบ Gundam Build Fighter อยู่แล้วนะครับกันพลาตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวที่คุณสนใจและอยากซื้อมาสะสมนะครับ ในราคาที่ผมคิดว่าคือมันก็ไม่ถูกนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ก็คือ มาตรฐานของมันแล้วกัน อาจจะแพงที่ part ใสพลาสติกใสๆที่อาจจะมีเยอะกว่ากันพลาหลายๆตัวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าเป็นกันพลาอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกโอเคกับมันก็แล้วกันนะครับ ก็คือไม่ได้ชอบมากหรือว่าตื่นเต้นอะไร กับมันมากมาย คือเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็ ธรรมดานะ อาจจะต้องเวลาวางเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในตู้ที่มีไฟส่องชัดเจนเยอะๆ สะท้อนสวยๆหน่อยถึงจะสามารถขับเอาความสวยงามของ part ใสของมันให้เปล่งประกายออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมรีวิวกันพลาของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝาก subscribe นะครับได้ที่ปุ่มแดงๆด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็ คนที่เข้ามาชมเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวกันพลามาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ ก็มารอชมกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะรีวิวกันพลาตัวไหนให้ชมกันนะครับนี่ก็ สิ้นปีแล้วก็เหลือกันพลาเด็ดๆอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่เราจะได้เห็นกันในปี 2016 นี้นะฮะก็มารอชมกันแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ